คอหวย แห่หาซื้อเพียบ ทะเบียนรถนายกอิ๊งค์ ถูกขวดน้ำหล่นใส่กระจกแตก คอหวยนำไปเสี่ยงโชค งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานข่าวว่า รถยนต์ของนายกอิ๊งค์ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เกิดอุบัติเหตุบริเวณกระจกรถ เนื่องจากถูกขวดน้ำหล่นใส่ ระหว่างที่นางสาวแพทองธาร ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจญาติ ที่ศูนย์พักคอยญาติ ผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์อาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถล่ม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขบวนรถยนต์ของนายกจอดรอด้านหน้า ปรากฏว่าขวดน้ำใช้แขวนป้าย ในจุดดังกล่าว ร่วงใส่กระจกหน้า มีรอยร้าวเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม คอหวยและนักเสี่ยงโชค แห่ถามทะเบียนรถ นายกอิ๊งเลขอะไร เตรียมนำไปซื้อลอตเตอรี่ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเลขทะเบียนรถยนต์ นายกอิ๊งคือ พอพาน พอพาน สอง หก เจ็ด กรุงเทพมหานคร